ไปไปมามาผังนี้ก็ใช้เยอะเนาะ ผังนี้ก็ใช้เยอะ <coughs> มันเชื่อมโยงได้เยอะ มันเชื่อมโยงตั้งแต่การ การเกิดขึ้นของวิญญาณ ที่ใช้ อุปมาแสงกับฉากมโน เป็นสุริเยส่องเข้ามา ปั๊บเกิดวิญญาณ มีฉาก ตัวฉากที่เป็นที่ตั้งก็ ปรับมาเป็นดิน ดินก็เปรียบเหมือนสีธาตุนี่คือดิน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนปฐวี เมล็ดพืชเป็นวิญญาณ น้ำก็เปรียบเหมือนนันทิราโคนันทิราคะ นันทิราคะ เป็นน้ำ วิญญาณก็เป็นพืชสดทั้งห้า วิญญาณทิฏฐิสี่เหมือนปฐวีธาตุคือดินที่ตั้งวิญญาณสี่ ที่ตั้งวิญญาณสี่ปรับมา เป็นผืนนาสาม เป็นผืนนาสาม วิญญาณมีที่ตั้ง อันนี้ก็วิญญาณมีที่ตั้งเหมือนกันวิญญาณมีที่ตั้งเป็นภพ แค่ภพก่อนนะ เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติภพใหม่เกิดแต่ยังไม่บอกว่ากามหรือรูปหรืออารูปนะ แต่จะไปบอกตอนที่ว่าเนี่ยถ้าผืนนาเลว ก็เป็น กามกามภพ ถ้าผืนนาปานกลางก็ เสริมคำว่ารูปเข้าไป ผืนนาดีก็เสริมคำว่า อารูปเข้าไป คือพอมีที่ตั้งปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เกิดแค่ภพเกิดก่อนแค่ภพเกิด มีที่ตั้งภพเกิด มีที่ตั้งภพเกิด ปัญหาคือไปตั้งในไหน ในเลวในปานกลาง ในดี ในเลวก็เพิ่มคำว่ากามภพเข้าไปปานกลางก็เพิ่มรูป ดีก็เพิ่มอารูปทุกคำจะมีความหมายหมดเลย และทีละสเต็ปด้วย พอไปตั้ง ก็บอกภพเกิดละ ดังนั้นภพเกิดก็คือกรรมเกิดผืนนามีสามหนึ่งสองสามถ้าผืนนานั้นมันตั้งใน ผืนนาที่สองคือมัชฌิมายะผืนนาเลวก็ยังมีอยู่ใช่ไหม ผืนนาดีก็มีอยู่ของมันใช่ไหม แต่มันเท่ากับไม่มีเพราะไม่มีวิญญาณไปรับรู้ ไม่มีวิญญาณไปรับรู้ เท่ากับมันไม่มี แม้มันมีอยู่ก็ตามเพราะการมีเป็นการมีของสัตว์ไง สัตว์สำคัญว่ามันมีหรือเปล่า แต่ธรรมธาตุนั้นมันก็มีอยู่ของมันแต่ถ้าวิญญาณของสัตว์ผู้มีอวิชชาไม่ไปรับรู้เท่ากับมันก็ไม่มี ไม่มีในความรู้ของมันเหมือนเรากำลังคิด เราก็ไม่รู้ลมหายใจ ขณะที่เรารู้ลมหายใจเราก็ไม่ได้คิด ขณะที่คิดไม่รู้ลมแต่ลมก็ยังมีอยู่ เรายังหายใจอยู่แต่เพราะจิตมารู้ที่ความคิดเลยไม่รู้ลมเห็นนะ นี่คือการมีหรือการเกิดขึ้นของนามรูปวิญญาณมาตั้งถึงจะรู้ตรงนั้นเพราะวิญญาณเป็นกิริยาที่รู้แจ้งตั้งตรงไหนก็คือตรงนั้นมีมีก็คือเกิดขึ้น สมุทัยออกจากตรงไหนตรงนั้นก็คือดับ นิโรธเนี่ยความมีต้องอิงอย่างนี้ ใช่ พระองค์จึงบอกมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ดับไปคือมีแต่ธรรมธาตุที่มันเกิดธรรมธาตุที่มันดับธรรมธาตุเกิดขึ้นธรรมธาตุดับไปไม่มีเราเกิดไม่มีเราตาย นี่ไม่มีใครตายกามภพก็ ถูกแบ่งเป็น นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา เท่ากับกามภพนี่หลากหลายมากนะ หลากหลายมาก มีแบบต่างกันแบบสุดขั้วเลยเนาะเทวดากับนรกนี่ หรือนาเร็วเหมือนกัน อืม อืม ใช่ อืม อืมเอาโคนลงสงสัยตรงนี้นะนี่เนาะ นี่คงเอาท่ามกลางลงนี่ นี่คงเอาปลายลง โอกาสปลายลงยากกว่าเพื่อนเนาะ เพราะมันเบาไง โอกาสที่ก้นลงจะเยอะกว่าไหม เพราะมันหนัก เออนั่นก็แสดงว่ามันตรงเนี้ยเปอร์เซ็นต์มันสูงไง โอกาสท่ามกลางก็มีบ้าง โอกาสปลายนี่น้อย อืม รูปภพอรูปภพมีแต่เทวดา ใช่เทวดาที่หมดกามแต่หมดชั่วคราวตายแล้วก็วกกลับมาอีก ก็จะมีแค่สุทธาวาสไงที่แบบถาวร ดังนั้นก็ ไม่มีตอนไปอยู่ตรงเนี้ย แต่ตายแล้วก็ยัง กลับมา เพราะว่ายังไม่ ไม่รู้นิสรณะ อุบายในการออกไปพ้นสิ่งนี้เราจะไม่รู้เรานึกว่าเทวดาดีหมดไงก็ดีแค่สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์แต่ไม่ได้พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยถ้าเกิดเราต้องเข้าใจคำว่าภพให้ถูกต้องภพหน้ามีไหมชาติหน้ามีไหมเนี่ย ถ้าเข้าใจแบบนี้ตอบได้หมดเลยเพราะภพคือที่ตั้งของวิญญาณวิญญาณมาตั้งเนี่ยนี่ไงภพ เขาบอกว่า ภพหน้าหรือภพใหม่ไม่มีได้ยังไงก็คือที่ที่จิตไปรับรู้ มันคือภพ ที่ตั้ง ใช่ไหม จิตรับรู้และจิตรู้ต่อไปเจริญงอกงามไพบูลย์เป็นต้นไปแล้ว เป็นชาติ ชาติหน้าก็มีแน่ ตอนนี้รู้ลม หลุดไปคิดในชาติหน้าแล้วนี่ ชาติหน้าเรียบร้อยแล้ว หรือภพต่อไปมีแล้ว ชาติต่อไปมีแล้วเห็นนะ ซ้ำทั้งวันเนี่ยภพซ้ำเนี่ย ปุณพวาพินิพติ
เรามาดูจิตที่พบซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำทุกวันนะคะ
อืม
ไม่มีมีจิตอย่างเดียวแค่เรามีสติสัมปชัญญะเราก็ทิ้ง ทิ้งตรงที่มีสติสัมปชัญญะ
ใช่
ถ้าเรามานั่งวัดกันมันก็จะน้อยกว่า
เนี่ยคำนี้เป็นคำที่ ซ้ำในหลายที่ ต้องไปดูตรงนี้ต้องไปดูตรงปฏิจจะ เนี่ยถ้าเชื่อมพระสูตรอย่างเงี้ย โยมดูตัวที่ซ้ำ ตรงนี้ก็คือเรื่องของทิฏฐิทิตังที่ตั้งที่ตั้งนี้ก็ซ้ำเยอะ ทิฏฐิทิตัง วิญญาณไปตั้งวิญญาณทิฏฐิจตโสวิญญาณทิฏฐิโยวิญญาณตั้งแสงกับฉาก ก็วิญญาณตั้งทิฏฐิทิตังอีกถ้าไม่ตั้งก็คืออปฏิทิตัง วิญญาณัง อันนี้ไม่ตั้ง ถ้านัตถิราโคนัตถินันทิ นัตถิตัณหาอันนี้จะไม่พูดถึงฉันทะตัดไปหนึ่งอันถ้าไม่มีราคะ นันทิตัณหา ก็อปฏิทิตังวิญญาณัง วิญญาณไม่มีที่ตั้ง ไม่เจริญงอกงามหลุดพ้นเพราะไม่ปรุงแต่ง จากพระสูตรสุริเย โน้มมาชนฉากเกิดรัศมีเกิดการตั้งอยู่ปฏิทิตาติ มาพระสูตรที่ตั้งของวิญญาณสี่ก็ใช้ทิฏฐิทิตังเหมือนกัน พอมาพระสูตรกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังก็วิญญาณังปฏิทิตังอีกเหมือนกันเห็นไหม อ่า พอวิญญาณังปฏิทิตังอันนี้ก็คือพระองค์บอกปุณพวาพินิพติภพใหม่เกิดละ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย ครับเนี่ยต่อไปคำว่าปุณพวานี้ก็จะเชื่อมไปอีก หลายพระสูตรเลยใช้เหมือนเดิมปุณพวาพินิพติ เมล็ดพืชไปตั้งปั๊บปุณพวาพินิพติคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดปุณพวาพินิพติ ภพใหม่เกิดภพใหม่เกิด เหมือนกันหมดอันนี้ก็คืออธิบายกรรมคือผืนนาคือกรรมังเขตตัง นะ อันนี้บาลีนี่ภาษาไทย บาลีใช้คำว่ากัมมังเขตตัง ภาษาไทยก็กรรมคือเนื้อนาหรือผืนนาหรือไร่นา สามสำนวนเลยผืนนาก็มีเนื้อนาก็มีไร่นาก็มีวิญญาณังพีชัง วิญญาณ คือพืช จริงๆต้องใส่คำว่าพืชเฉยๆเพราะพีชังคือพืชเมล็ดพืชก็จะมีรายละเอียดลงไปว่าพละพีชังพีชะพีชัง อัคคพีชัง พืชเกิดจากยอดเกิดจากผลเกิดจากเมล็ด เกิดจากรากอย่างเงี้ย มูลพีชัง พืชเกิดจากรากหรือจากเหง้า แต่พอมานี้ปุ๊บพระองค์ดึงคำว่าพีชังเฉยๆอย่างเดียวมา ดังนั้นพีชังอันเนี้ย รวมทั้ง พืชอันเกิดจากรากต้นผลยอดเมล็ด คือรวมทั้งห้าเลย แต่เวลาอธิบาย ที่ตั้งวิญญาณสี่เนี่ย จะบอกว่าปัญจพีชชาตานิพืชสดทั้งห้า พืชห้า นะพืชห้าอย่าง เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง กำลังต่อเนี่ย มูลพีชัง นะ ราก ขันธพีชัง ต้น ผละพีชังผล อาคาพีชังยอด พีชะพีชังเมล็ด รากต้นผลยอดเมล็ดเนี่ยนะ ตรงท้ายมันมีพีชังพีชังหมดเลยนะ พีชังพีชังพอมาพระสูตรนี้ดึงคำว่าพีชังคำเดียวมา เห็นนะ ดึงคำว่าพีชังคำเดียวมา เข้าใจไหม ไม่ต้องเอาอัคคะไม่ต้องเอาขันธะไม่ต้องเอาภละ หรือมูละมาฮะ หยิบพีชังคำเดียวมา มีนามีพืชเหมือนเดิม ปรับตัวนี้ ตัณหาสิเนโห พระสูตรนี้ใช้นันทิราโคคือน้ำ นันทิราโค นันทิราโคเปรียบเหมือนน้ำ นะราโคหรือราคะอันเดียวกัน นันทิราโค คืออาโปธาตุ อาโปธาตุ นะคือนันทิราโค ปฐวีธาตุ คือจตโสวิญญาณทิติโย ปฐวีธาตุดิน คือสี่ที่ตั้ง สี่เลยนะเปรียบเหมือนดินเลย นันทิราโคคือน้ำ วิญญาณ วิญญาณอันประกอบด้วย อาหาร วิญญาณที่ประกอบด้วยอาหารสาหารังเนี่ย คืออาหาร อาหาร หรือเหตุปัจจัย วิญญาณที่ประกอบด้วยอาหารหรือประกอบด้วยเหตุปัจจัยวิญญาณ วิญญาณังสาหารัง ก็คือ พืชทั้งห้า รากต้นผลยอดเมล็ด อันนี้ลงรายละเอียด แยกแยะเพื่อเปรียบเทียบกับอีกพระสูตรหนึ่ง นะพอมาพระสูตรนี้ ปฐวีธาตุเปลี่ยนเป็นอะไร นะปฐวีดิน ก็ปรับเป็นเขตตัง คือนา นาเป็นดินไหมล่ะดิน ปรับจากปฐวีเป็นเขตตัง นะนาปฐวีมีสี่ รูปเวทนาสัญญาสังขาร ส่วนพอปรับเป็นเขตตังมีสาม เลวปานกลางดี พอพูดถึงนาก็จะมีนาเลวนาปานกลางนาดีพูดแค่นี้ แต่มันก็คือที่ตั้งวิญญาณ เพราะวิญญาณก็คงเหมือนเดิมคือเมล็ดพืช เหมือนเดิม วิญญาณเป็นเมล็ดพืช แล้วก็บอกว่านานี่แหละคือกรรม เห็นนะ กรรม นะ กรรมคือนา กรรมมังเขตัง กรรมคือนา วิญญาณคือพืช ตัณหาสิเนโห ตัณหาคือยางในพืช เดิมเป็นนันทิราคะ ตอนนี้ปรับเป็นยาง เพราะเมล็ดพืช พอลดน้ำลงไป มันก็ชุ่มน้ำแล้ว เป็นยางแล้ว น้ำซึมอยู่ในเมล็ดพืชแล้ว ออกยางแล้ว เมล็ดพืชลื่นแล้ว ใช่ไหม พร้อมที่จะไปลงที่ผืนนาพร้อมงอกแล้ว ตัวยางก็เลยเป็นตัณหาสิเนโห ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า เมล็ดพืชนั้นเนี่ยลงไปอยู่ในธาตุชั้นสามหรือเปล่า ธาตุชั้นสาม คือตัวนี้ วิญญาณัง ปฏิทิตังไปตั้งอยู่ ภพใหม่เกิด เรียบร้อยปุณพวาพินิพติ นี่ก็เหมือนกัน วิญญาณไปตั้ง ธาตุปานกลางภพใหม่เกิด จากนั้นค่อยบอกว่าเป็นภพอะไรคือ มัชฌิมายาก็รูปภพ ถ้าธาตุชั้นสามก็กามภพถ้าธาตุปราณีตก็ อรูปภพปณิตายธาตุยาภพใหม่เกิดปุณภวาพินิพติก็เป็นอรูปภพ ธาตุปราณีตก็คืออรูปธาตุหรือคืออรูปภพจากนั้นพระองค์ก็โยงมาที่ว่าเธอกำลังคิดเรื่องอะไร keyword อันเดียวกัน เห็นนะ เธอกำลังคิดเรื่องใด ดำริเรื่องเรื่องใด มีจิตฝังลงไปในเรื่องใด ปุณพวาพินิพติเห็นนะ คำเดียวกันนะปุณพวาพินิพติอันนี้ อันเดียวกันนะอันเดียวกัน อันเดียวกันเห็นไหม เห็นนะดูบาลีแล้วมันมีประโยชน์อย่างเงี้ย เพราะคำจะเป๊ะไง แต่คำภาษาไทยไม่เป๊ะ บาลีอันเดิมแต่ภาษาไทยคนละแบบไง การที่โยมกลับมาดูบาลีเนี่ยมันจะได้ความชัดไงนะปุณพวาพินิพติเนี่ย นี่ก็ปุณพวาพินิพติ กัมมังเขตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห วิญญาณไปตั้งภพใหม่เกิด นี่ก็คิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใด เท่ากับวิญญาณไปตั้ง เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ นั่นคือภพใหม่เกิดเหมือนกันทุกครั้งที่คิดนึกเรื่องใดก็ตาม นะ ดังนั้นภพคืออย่างนี้ ชาติคืออย่างนี้เมื่อมีภพย่อมมีชาติเมื่อรับรู้อารมณ์จิตก็ผูกติดกับอารมณ์ไปต่อ ก็เป็นชาติสิ่งใดที่มีการเกิดก็จะจบด้วยชรามรณะแก่และตาย เห็นไหมดังนั้นความคิดที่เกิดมาที่สุดก็ดับแล้วกลับมาอยู่กับลมใหม่ หรือกลับมาอยู่กับกาย นี่ก็วนไปวนมาอย่างนี้ มีการมาการไป ขณะที่มีการมาการไปวิญญาณไม่ได้วิ่งไปโน้นไม่ได้วิ่งกลับมานี้วิญญาณขณะที่หลุดไปคิดคือวิญญาณดวงหนึ่งดับดวงใหม่เกิด ดึงกลับมาวิญญาณดวงนั้นดับดวงนี้เกิด พระองค์จึงบอกขณะที่มีการมาการไปจะมีตายและมีเกิดนั่นคือวิญญาณดวงหนึ่งต้องดับดวงใหม่ต้องเกิด การรับรู้ในธาตุนั้น หายไป แล้วจะรับรู้ธาตุใหม่ ต้องสร้างวิญญาณดวงใหม่ สัตว์ก็เกาะยึดมโนมโนเกิดอาการโน้มไป แล้วก็กระทบฉากไปตั้งอาศัย เกิดอาการรู้แจ้งคือวิญญาณ วิญญาณผูกติดอารมณ์นั้นไปถูกเรียกว่าจิต จิตเกิดคือวิญญาณปรากฏวิญญาณปรากฏคือจิตเกิดพุทธเจ้าตรัส ปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกจิตเกิดก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏ เมื่อวิญญาณปรากฏก็คือเกิดการรับรู้รู้แจ้งขึ้น รู้แจ้งว่าที่มันไปตั้งเนี่ยรูปหรือนามรูปหนึ่งนามสาม นั่นคือนามรูปก็เกิดขึ้นนามรูปเกิดขึ้น นามรูปเกิดใช้คำว่าอะไร ใช้หลายอย่าง นะ ใช้ นามรูปัสสะอวกันติอวกันติก็แปลว่าเกิด ใช้นามรูปะสมุทยาสมุทยาหรือสมุทัยก็แปลว่าเกิด ผมบอกนามรูปะสมุทยานามรูปเกิดจิตตสะสมุทโย จิตก็เกิด สมุทโยก็เกิดสมุทยาก็เกิด นามรูปะสมุทยาจิตตสะสมุทโยนามรูปเกิด จิตเกิด ตรัสเหมือนกันอีกว่านามรูปะสมุทยาวิญญาณสมุทโย นามรูปเกิดวิญญาณเกิดเห็นนะ นั้นเมื่อจิตเกิดนามรูปก็เกิดเมื่อวิญญาณเกิดนามรูปก็เกิดอันเดียวกันจิตกับวิญญาณก็คือตำแหน่งเดียวกันพอวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดปฐมังจิตตังอุปนัง แรกจิตเกิดอุปนังแปลว่าเกิด ก็บอก ปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง ก็คือแรกวิญญาณปรากฏปาตุภูตังแปลว่าปรากฏจับเชื่อมกัน ดังนั้นจิตมโนวิญญาณก็ตัวเดียวกัน เหมือนตั้งแต่ลำแสงเนี่ยพุ่งไป ลำแสงพุ่งไปชนฉากเกิดสีเขียว สีเขียวกับลำแสง สีเขียวเกิดเพราะลำแสงไหม ใช่ไหม ไม่มีลำแสงสีเขียวมีได้ไหม ไม่ได้ มีแต่ฉากไม่มีลำแสงสีเขียวมีไหม ไม่มี มีแต่ลำแสงเนี่ยกดละแต่ไม่มีฉาก สีเขียวมีไหม ไม่มี นะและลำแสงกับฉากต้องชนกันใช่ไหม สีเขียวถึงเกิดจริงไหม การการชนกันเรียกว่าสัมผัสมันสัมผัสกันใช่ไหม นี่ไง สัมผัสจึงเป็นเหตุเกิดของ สีเขียว สีเขียวถูกเรียกว่ารัศมี หมายถึงวิญญาณนะถูกต้องเห็นนะ นะสัมผัสจึงเป็นเหตุเกิดของวิญญาณ วิญญาณมีเพราะสัมผัสนี่เป็นเหตุ อะไรสัมผัสกับอะไร ลำแสง กับฉาก ลำแสงพระองค์เรียกมโน ฉากเรียกธัมมังธัมมังกับมโนต้องชนกัน จึงเกิดมโนวิญญาณ คือสีเขียว คือรัศมี หรือถูกเรียกว่าวิญญาณ ฉะนั้นลำแสงกับฉากต้องชนกัน จึงจะเกิดสีเขียว สีเขียวจึงเรียกว่า มโนวิญญาณเพราะเป็นวิญญาณของลำแสง ไม่ใช่ธัมมังวิญญาณ ใช่ไหม เพราะตัวฉากไม่ได้เปล่งรัศมี ตัวตัวลำแสงต่างหากที่เปล่งรัศมี แต่การเปล่งรัศมี จะมีก็ต่อเมื่อมีฉาก นะ การเปล่งรัศมีไม่สามารถเปล่งได้ด้วยตัวของมันเองว่าอยู่ๆลำแสงเปล่งออกมาเฉยๆต้องชน ต้องชน การชนคือสัมผัส ใช่ไหม พระองค์จึงบอกว่าองค์ประกอบของผัสสะหรือสัมผัส จะมีสามองค์ประกอบ นะ ดังนั้นถ้าโยมยืนอยู่ณตำแหน่ง ตำแหน่งที่ ที่สีเขียวเนี่ยมันไปตั้งอยู่บนกระดาษเนี่ยนะ ยืนโยมยืนอยู่ณตำแหน่งนี้โยมจะเห็นสามธรรมชาติถูกต้องไหม หนึ่งเห็นลำแสง สองเห็นกระดาษ สามเห็นสีเขียว ใช่ไหมรัศมีสีเขียวถ้าเกิดโยมจะเห็นมโนเห็นธัมมัง เห็นมโนวิญญาณ เห็นสามตัว อันนี้จึงเรียกว่าองค์ประกอบของผัสสะจะมีสามเสมอ นะ ก็อยู่ในอีกพระสูตรหนึ่ง พระสูตรที่ตรัสขยายความองค์ประกอบของผัสสะ จะประกอบด้วยสามทีนี้ในรูปเนี่ย ที่ตั้งวิญญาณเนี่ย อีกนัยยะหนึ่งมันประกอบด้วยสี่ ที่ตั้งวิญญาณที่เปรียบเหมือนแสงเนี่ย มันจะมีสาม คือฝาเรือนดินน้ำ แล้วก็ไม่มีที่ตั้งแต่พออีกนัยยะหนึ่งที่ตั้งของ วิญญาณเนี่ย จะมีสี่ คือแตกเป็นเรื่องของรูปรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นธาตุ จึงมีสี่ในสี่เนี่ยถ้าเรามองดูรูป ในสี่เนี่ยรูป มีกี่ช่องทางอายตนะห้า นะ ดังนั้นเวลามันมาตั้งที่รูปเนี่ย มันก็ต้องเลือกว่ามันจะตั้งรูปในส่วนไหน ส่วนตา หูจมูกลิ้นกาย มันไม่สามารถรู้พร้อมกันปุ๊บ หมดนะ ใช่ไหม โยมสามารถฟังเสียงลิ้มรสเห็นอัพพร้อมกันหมดเลยทีเดียว ไม่ไหว ใช่ไหม รู้ทีละอันแต่อาศัยความไวของมัน นะอืมเนี่ย ดังนั้นเมื่อวิญญาณเนี่ย มันไปตั้งในช่องทางตาพระองค์จึงบอกว่ามันจึงเรียกว่าจักขุวิญญาณ นั้นวิญญาณก็จะมีชื่อเรียกไปตามช่องทางที่มันไปตั้งพอมันไปตั้งในโสตะหูก็เรียกโสตะวิญญาณ จมูกคานวิญญาณ ลิ้นชิวหาวิญญาณ กายก็กายวิญญาณ เห็นนะ ดังนั้นเวลาพอมามาตั้งในกายปุ๊บเนี่ย มันจะไปได้ต้องห้าอายตนะ ชื่อมันเลยต่างกันไป เชื่อมโยงกันหมด เนี่ยสี่พระสูตรหลักๆเห็นนะพระสูตรเรื่อง สุริเยแสงกับฉาก อันนี้พระสูตร ที่ตั้งวิญญาณสี่ จัตตโสวิญญาณฐิติโย พระสูตรกัมมังเขตังกรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืช กำลังบอกว่ากรรมคืออะไร พระสูตรเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด ภพใหม่เกิดแล้วปุณพวาพินิพติ เห็นนะ คำศัพท์จะเชื่อมโยงกันหมด คนที่ทำคำพูดได้เชื่อมโยงอย่างนี้มีคนเดียวในโลกคือพระพุทธเจ้า นี่เป็นการตรวจสอบแบบโลกุตระ เพราะไม่มีใครในโลกทำคำพูดได้แบบนี้ดังนั้นท่านก็บอกว่ารู้ได้ไงคำพระพุทธเจ้าก็มาศึกษาก่อน ไม่ศึกษาไม่มีทางรู้ว่าคำมันเชื่อมกันยังไง จะมองไม่ออกว่าการเชื่อมโยงของคำพูดเป็นยังไง นี่คำพวกนี้คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือความเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลนี่คือข้อมูลเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง บาลีตัวนี้เดิม จารึกเป็นอักษรขอมพอมาถึงรัชกาลที่ห้าจารึกเป็นอักษรสยามอักษรไทยแล้วก็มาแปลจากอักษรไทยเนี่ย มาเป็นภาษาไทยปัจจุบัน ในยุครัชกาลที่เจ็ดแปด เสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยเสร็จ ดังนั้นมีคำพระพุทธเจ้าที่เป็นภาษาไทย อ่านกันเมื่อหกสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนื้อหาเหมือนเดิม เนื้อหาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรรัชกาลที่หนึ่งก็ยืมมาจากลาวรามัน ถือว่าเป็นประเทศในแถบสุวรรณภูมิ ซึ่งประวัติศาสตร์ที่มีในโลกเนี่ยก็คือ พระเจ้าอโศกเป็นผู้กระจายคำสอนเนี่ย มาถึงดินแดนสุวรรณภูมิศรีลังกา กระจายไปเก้าตำแหน่งทั่วโลก นั้นศาสนาพุทธก็ไม่ได้มีประเทศเดียวลังกาก็มีสุวรรณภูมิก็มี มีไปทั่ว พระสูตรตรงกันหมด มาทรงจำมาจากที่เดียวกันดังนั้นเราเทียบเคียงพระสูตรเนี่ย เทียบเคียงของ โรมันสคริปต์ของพม่า โรมันสคริปต์ของวิปัสสนารีเสิร์ชคืออินเดีย พระไตรปิฎกบาลีของขอม บาลีของสยามประเทศไทย บาลีของลาว บาลีของ สิงหลศรีลังกา โรมันสคริปต์ของอังกฤษ โรมันสคริปต์ของอเมริกา กี่สำนักละห้าหกเจ็ดแปดแปดสำนักทั่วโลกตรงกันหมดพระสูตรทุกอันต้องตรงกันเพราะทรงจำมา จากคนคนเดียวกันคือพระพุทธเจ้า นี่คือข้อมูล สองพัน กว่าปี เพราะพระเจ้าโศกที่กระจายคำสอนเนี่ย เกิดในยุคประมาณสองร้อยพศสองร้อยกว่า หลังพระเจ้าปรินิพพานสองร้อยกว่าปี เห็นไหม ใกล้เคียงกับพระเจ้ามาก นั้นหลักฐานข้อมูลเดิม ปั๊บนี่เราจะเห็นเลยว่าคำเชื่อมโยงกันหมด ตอกย้ำความเข้าใจ เอาให้ ทรงจำขึ้นใจเลย ให้โยมฝันเป็นพระสูตรเลยล่ะ นะ อืม อืม อ่ามีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหม อ่า
ก็โยมว่าจะเทียบมา
ตอบไปหมดแล้ว
ถ้าอาจารย์เทียบมาถึงแล้วก็เลยไม่จะถามว่า
อ่า อ่าจักจั่นมาแล้ว พอฤดูร้อนปุ๊บมาละจักจั่นมา
บรรยากาศดีมากไม่ร้อน
เออมาช่วงนี้ อันนี้จะเป็นช่วงของมัน ก็ยังอยู่อยู่แต่หน้าหนาวดูจะเงียบอืม ไม่โผล่เลย เออ กลางคืนนี่กาเหว่ามันจะร้องรับกันไล่ไปท้ายวัดเลย หนึ่งกิโล อัดเทปสิจะให้อาตมาร้องให้ฟังหรือไง
จะร้องยังไง
เออ ร้องยังไงก็ไปเปิด Google ดู
มาที่วัด
เออมาที่วัดเนี่ยอยู่ทั้งคืนเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ยิน นะ เนี่ยถ้าหลงไปกับเขาเนี่ยเราเอาละร้องเป็นนกแล้วนะ
อยากจะคนลงเหรอ ไม่มาแล้วแต่ว่าอยากรู้เหมือนกันว่า
ก็นอนพักสักคืนหนึ่งก็ได้กางเต็นท์ตรงเนี้ย เอาไหมล่ะ ให้กางเต็นท์เป็นพิเศษคนเดียว พอกาเหว่าร้องนกกระปูดก็ร้องตาม นกกระปูดก็ร้องไล่ลำดับกันไปเลยไม่มีไก่แทนไก่ บางที่มีไก่เนาะที่นี่มีนกคอยปลุก อ่าเดี๋ยวเราได้ไปพักกันเนาะ ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา สั่งสมสุตานในคำตถาคตมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ